ซีดานหรูสปอร์ตทรงพลังมากด้วยความประหยัดต้องคันนี้เลยค่ะ คันที่น้องกิ๊กจะนำเสนอวันนี้นะคะ นั่นก็คือ BMW 320d Luxury ปี 2013 รถยนต์มือเดียวออกห้างป้ายแดง และจุดเด่นๆของคันนี้นั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล TwinPower Turbo นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ให้กำลังสูงสุด 184 แรงม้า เจ้าของเดิม service ตามระยะตลอดห้องเครื่องไม่เยิ้มไม่ย้อย คนไหนซื้อไปใช้งานก็ต่อกันยาวๆกันไปได้เลยค่ะ ในส่วนของ body ด้านข้างของเขานะคะ ก็เป็นรถยนต์ซีดานมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วหน้าเงาสีเทาแบบนี้เลย มือจับของเขามาพร้อมกับระบบ keyless เป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้ เราสามารถล็อกรถปลดล็อกรถตรงมือจับตำแหน่งนี้ได้เลยนะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้ค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติ ถ้าเราต้องการปลดล็อกนะคะ แค่สอดมือเข้าไปค่ะ แบบนี้ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติ ง่ายต่อการใช้งานมากๆค่ะ และที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมัน มากๆ อยู่ที่ 15-18 กิโลลิตรเลยค่ะ มากด้วยความประหยัดจริงๆค่ะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะในเรื่องของความปลอดภัยก็จัดมาให้เต็มมีเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆแบบนี้ค่ะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลย ด้านหลังของเขาคือกว้างมากๆ สามารถบังกระเป๋าใบใหญ่ๆสัมภาระเพิ่มเติมได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถือว่าอเนกประสงค์มากๆสำหรับคันนี้ ต่อกันที่ภายในของ BMW 320d Luxury คันนี้นะคะ ภายในของเขาบอกเลยค่ะว่าหรูหรามากๆเลย มาพร้อมกับโทนสีมอคค่าแบบนี้นะคะ เบาะคู่หน้าของเขาเป็นการปรับไฟฟ้าค่ะ ฝั่งคนขับเนี่ยมาพร้อมกับ memory ได้ 2 ระดับด้วยกันนะคะ และคันนี้นะคะ ภายในของเขาคือไม่เล็กเลย นั่งสบายสุดๆ นั่ง 5 คนได้สบายมากๆ ในเรื่องหนังของเบาะของเขานะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลย 99.9% ไม่มีฉีกขาดนะคะ แตกลายงาแต่อย่างใดคือสภาพดีมากๆ และตำแหน่งของคนขับนะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง3ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้ และจอตรงกลางของเขานะคะ เป็นจอ iDrive ค่ะ เราสามารถเข้ามาตั้งค่าต่างๆ ได้ Multimedia Radio Telephone Navigation นะคะ หรือเข้ามาตั้งค่ารถยนต์ก็สามารถทำง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แค่หมุนตรงกลางตรงนี้ แล้วก็มีเมนูทางลัดให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนู Media Radio นะคะ สามารถกดเข้ามาเป็นปุ่มทางลัดนั่นเอง และคันนี้นะคะ ในเรื่องของแอร์ก็จะเป็น Dual Zone แยกฝั่งซ้ายขวาสามารถปรับอุณหภูมิได้ดั่งใจของเราเลยนะคะ ออกแบบมาได้ปุ่มใหญ่จับใช้งานง่ายแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่าคันนี้ออกแบบมาได้ดีมากๆ และก็ใช้งานง่ายสุดๆ ภายในของเขาถามว่ามีริ้วรอยไหมก็มีบ้างค่ะ แต่ถือว่าน้อยมากๆเลยสำหรับคันนี้ และหัวใจสำคัญของเขานะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 8 สปีดนั่นเองนะคะ Tiptronic แล้วก็มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ให้กับเราได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นECO Pro Comfort Sport นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการเดินทางของเรา ถ้าถนนโล่งๆก็สปอร์ตไปได้เลยค่ะ ช่วงล่างของเขาก็เซ็ตมาได้ดีมากๆ เกาะถนนสุดๆด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็เบาะของเขาเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพดีสวยงามเหมือนเบาะด้านหน้าเลย แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ ด้านหลังสุดของเขาก็ยังมาพร้อมกับม่านไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ นั่งสบายทุกตำแหน่งที่นั่งจริงๆค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ คันนี้มาในราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมคันจริงและทดลองขับกับเราได้ทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งสำหรับกิฟต์กับ BMW 320d Luxury คันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ